สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองก็มาอยู่ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมเอาไปชมเบิ่งนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะทุกคน โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เบิ่งเอาพี่น้องอันนี้อยู่หน้าห้างนะทุกคน ป๊อดโทพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกคนเอ้ยเบิ่งเอา สาวเกาหลีทุกคน โอ้โห เบิ่งเอาทุกคนเอ้ยโอ้ โหบ่าวทองบ่เคยมาเห็น งานจังซี่เนาะทุกคนอันนี้อยู่หน้า ห้างเซ็นทรัลเด้อทุกคนเบิ่งเอา คนหลายแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเต็มหมดเลย ยานนี่แถวนี่นะพี่น้องเดินแทบ บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่ง โอ้มีแต่ดารานักแสดงเข้ามา ถ่ายคลิปถ่ายทำถ่ายหนังเนาะทุกคนคุณ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาคนเดินชม อยู่ยานนี่นะทุกคนบรรยากาศโอ้โหพี่น้อง สดๆร้อนๆเลย โอ้โห พวกบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ถือว่า โชคดีหลายพี่น้องได้มาเห็นเนาะทุกคน ว้าวโธ่ เบิ่งเอาทุกคนเด้อ โคน แน่นเลยทุกคนเด้ย่างแทบบ่ได้เลยพี่น้อง เบิ่งเอาโคน ว้าวโธ่ โคนพี่น้องเอ้ย มองนี่คือหน้าเซ็นทรัลนะทุกคน หน้าห้างเซ็นทรัลโอ้โห เบิ่งเอาทุกคนเลย บรรยากาศ คนเยอะแยะมากมายหน้าแน่นมากทุกคนเลยเบิ่งเอา โอ้โห ทุกพี่น้องเบิ่งเขาแต่งตัว โอ้ยพี่น้อง คน แต่ว่าบ่าวทองก็อธิบายบ่ถูกพี่น้องจักมันเป็นงานอีหยังเนาะทุกคน เบิ่งเอาเบิ่งเอา คนความมาหลายความเยอะพี่น้องเอ้ยคุณบ่าวทองเดินมาตั้งแต่คุณ โอ้อันนี้ นักบินอวกาศคนนี้ คุณตัวหุ่นพี่น้อง ว้าวโธ่ หมด โอ้โห พี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้บ่าวทองมาถือว่าโชคดีหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าห้าง ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย โพด ชาวต่างชาติเต็มเลยทุกคน โอ้ย ทุกคน
เดินมานี่ปุ๊บ
อันนี้บ่าวทองอยู่ด้านนอกนะพี่น้อง อยู่ด้านนอก อยู่ด้านนอก หน้าเซ็นทรัลนะทุกคน ป๊าดโธ่ ส่วนฝั่งนั้นนะทุกคน ฝั่งนั้นก็จะเป็นบิ๊กซีนะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ อยู่หน้าเซ็นทรัลพี่น้องเอ้ย หน้าเซ็นทรัลแทบแตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวทองรีวิวมาตั้งแต่พุ้นนะทุกคน ป๊าดโธ่ โอ้ หม่องนี้เขาเจ้าเฮ็ดบันไดเลื่อนขึ้นแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบ มามื้อนี้เขาเฮ็ดบันไดเลื่อนขึ้นฝั่งนี้แล้วเด้ทุกคนเอ้ย ป๊าดโธ่ แต่ก่อนบ่มีเด้ แต่ก่อนบ่มีนะทุกคน ป๊าดโธ่ แล้วก็สิมีน้ำพุนำทุกคน เบิ่งเขาเฮ็ด โธ่ มีน้ำพุนำในหม่องนี้ทุกคน มากลางคืนคือสิคักเนาะทุกคน ไปพี่น้อง อยู่ด้านหน้ามีเวทีนะทุกคน มีเวทีนักร้องนักแสดง กด พี่น้อง โอ้โห ทุกคนเลย เบิ่งคนหลายแฮงดี สาธุ นักร้องศิลปินเนาะทุกคน เบิ่งเอา
Okay. Alright, お願いします。
ถ่ายรูปค่ะ เซลฟี่ช็อตค่ะ ถ่ายรูปค่ะ
ว้าว พี่น้อง
Okay.
เบิ่งทางนี้ทุกคน คนหลายแฮงดี อันนี้อยู่หน้าเซ็นทรัลนะทุกคน หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
Three, two, one.
โอ้ย พี่น้อง
And one more, please.
Japan Expo.
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ขอเป็นท่า Infinity นะฮะ โอเค
Yeah.
โอเค Let's go.
คนหลายแฮงอีหลี
Three,
ว้า
two,
ว
one.
โอเค動画いきます。
เต็มเลยพี่น้อง
動画回ります。อ่ะภาพเคลื่อนไหวค่ะ動画です。
ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนมุ่งหน้าไปด้านนั้นนะทุกคน นี่พี่น้องเอ๋ย ส่วนฝั่งนั้นนะฝั่งนั้นก็จะเป็น บิ๊กซีนะทุกคน นี่อันนี้เป็นตัวหุ่นหรือเป็นคนวะทุกคนเป็นคนนั่นนี่ อ๋อโทษพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ย มาด้านนี้ทุกคนมาด้านนี้มาด้านนี้ นี่ด้านในนี่ก็ คนก็หลายหลายพี่น้องด้านใน แต่ว่าบ่าวทองก็อธิบายบ่ถึงเพราะว่ามันเป็นงานอีหยังเนาะพี่น้องบ่าวทองก็บ่ฮู้ โอ้โห โคตร คนเต็มเลยทุกคนเลยย่างบ่ได้ ย่างจนบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองสิพาท่านผู้ชมมาด้านนี้เนาะทุกคน มาด้านนี้มาด้านนอก เข้าไปด้านใน บ่มีทางไป ตัวหุ่นทุกคนตัวหุ่น เบิ่งเอาทุกคน โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ตัวหุ่นทุกคนเลย ตัวหุ่นเดินได้ขยับได้ทุกคนเบิ่งเอา ทุกคนเลย มาด้านนี้ก็มีเวทีอีกเวทีหนึ่งนะทุกคน มีเวทีอีกโอ้อันนี้ดาราทุกคนดารา โทษพี่น้อง ดารา
สุดยอด
เข้าไปด้านในบ่ได้พี่น้องคนมันหลายแห้ง
เกิดบ้างพี่
หลายแห้งอีหลีพี่น้อง
หลังจากพิษหลังจากอะไรนะเรื่องอะไรนะ นี่แหละ
หลายหลายพี่น้องเอ้ย
หลังจากนั้นผม
หลายโพดหลายแท้เอาว่า
แล้วมีอะไร สิงสาลาตา
มาด้านนี้พี่น้อง เข้าไปด้านในบ่ได้ คนหลายแห้ง
ไอ้ถั่วฝักยาวไม่รู้นะพี่
คน เอาเบิ่งบรรยากาศเอาเบิ่งคน เบิ่งคนเอาทุกคน
พี่เอาไปเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
ความมันหลายโอ้โหพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี บ่าวทองเดินมาตั้งแต่สกายวอล์กนะทุกคน สกายวอล์กลงมาบันไดเลื่อนทางหน้าพุ้นเด้ ทางหน้าพี่น้อง ทางหน้า แล้วก็เดินมานะทุกคน อันนี้ก็เป็นด้านหน้า ด้านหน้าคือกันพี่น้อง ด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีนะทุกคน บิ๊กซีใหญ่ๆ ทุกคนเลย เพราะว่าโดนเติบบ่าวทองบ่ได้มานะทุกคน เบิ่งบนสกายวอล์ก โอ้ ทุกพี่น้อง นักท่องเที่ยวหลายแฮงอีหลีทุกคน โอน โอ้ ทุกพี่น้องเอ้ย บันไดเลื่อนทุกคน เบิ่งเอาพี่น้อง บันไดเลื่อน อันนี้อยู่ข้างนอกนะพี่น้อง ยังมีบันไดเลื่อน เบิ่งเอาทุกคนเด้ บันไดเลื่อน บันไดเลื่อน ตากแดดตากฝนพี่น้อง บันไดเลื่อนของเขา เบิ่งเอาทุกคน โอ้ ถูกฝรั่ง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ย มันแหย่ เขาแหย่กันลงมา โอ้ โถ ถ้าคนขึ้น ถ้าคนลงนะทุกคน เบิ่งเอา โอ้ย บ่าวทองเห็นก็สะออนหลายพี่น้องเอ้ย สะออนดีเอาหลอ เอาแท้เอาว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาหลั่งไหลมาเที่ยวเนาะพี่น้อง ว่าอยู่หน้าเซ็นทรัลก็มีงานนะทุกคน มีงานการแสดง ดารานักร้องมาเต็มสองเวทีพุ้นพี่น้อง อยู่บ่ว่าด้านหน้าด้านนอกก็คนเต็มเลย เซ็นทรัลมื้อนี้คนหลายแฮงอีหลีพี่น้อง เอาท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามนะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะ บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองเลยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ